สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ผม RKD มีของจาก Facebook นะครับ RKD มีของเช่นกัน และในวันนี้ผมก็จะมีสินค้ามือสองนะครับ มานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับเมื่อวาน แต่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อน เพื่อเป็นการแนะนำสินค้านะครับ ส่วนเรื่องราคาเรื่องการซื้อขายนะครับ เดี๋ยวไปติดตามใน Facebook นะครับ เพราะว่าตอนนี้สินค้าที่มันเข้ามา ผมยังไม่ได้ทำการเช็คเลยว่าตัวไหน สภาพเป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไงนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้พี่ๆดูกันก่อนนะครับคร่าวๆยังไงก็เข้าไปดูในFacebook นะครับ RKD มีของครับ รายละเอียดจะอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างครับ ครับเดี๋ยวเราก็ มาดูไปทีละอย่างเลยนะครับว่า ผมมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ที่เตรียม จะลงขายนะครับ สินค้าพวกนี้ก็ เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามาครับ สดๆร้อนๆนะยังไม่ได้ผ่านการ ตรวจเช็คนะครับ อันนี้ผมมาให้ดู กันก่อนคร่าวๆนะฮะว่า จะมีอะไรลงขายบ้างครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถือว่าจะเป็นไม้กันสั่นนะครับ ตัวนี้ สภาพก็ เกือบ 100% แล้วครับ ถือว่า ยังสวยอยู่ครับ ก็จะมี ตัวปล่อย Wi-Fi แบบพกพานะครับ ตัวนี้เป็นของ AS4G ลำโพงบลูทูธ Samsung GPS Garmin นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง เป็นพวกกล้อง Action Cam นะครับ ตัวนี้ สภาพก็ยัง ใหม่อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง บันทึกเสียงนะครับ อันนี้ก็ เป็นหูฟังนะครับ Sony สภาพยังดีครับ ตัวหนังสือคมชัดครับ ยังไม่มีลอกครับ ฟองน้ำเดิม เป็นหูแบบก้านเหล็ก หรือว่าจะเป็น ตัวนี้เป็นเครื่องเล่น DVD นะครับ พร้อมจอ ก็จะมีไมค์นอกนะครับ พวกนี้สภาพยังใหม่อยู่เลยนะ ก็จะคละรุ่นมาผมไม่แน่ใจว่ามี รุ่นอะไรมาบ้าง อันนี้น่าจะเป็นตัวกระจาย Wi-Fi มีเสาค่อนข้างยาวเลยครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับพวก กล้องวิดีโอ นะครับ สภาพก็ยังใหม่อยู่ ก็จะมีตัวกระจาย Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวกอุปกรณ์นะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ มีบลูทูธ มี รีโมท Apple ตัวตั้งสายกีตาร์นะครับ แอร์การ์ด นี่ก็จะเป็นจอยเกมนะครับของ Xbox นะครับ ถัดมาก็เป็นกล่อง AIS Playbox นี่ก็จะเป็น พวกเครื่องเล่นเกมครับตัวนี้เป็นเกมบอย ตัวนี้หน้าจอเสียละ อันนี้น่าจะเป็น ไฟส่องประตูนะครับ ที่ผมดูมาน่าจะเป็นไฟส่องประตูนะครับ เดี๋ยวยังไงรายละเอียด ดูใน Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ให้อีกที ครับถัดมาครับเป็น เครื่องเล่นเกม PS3 นะครับตัวนี้ สภาพก็ยัง ดีอยู่ครับ ยังไม่มีตัวไหนแตกหัก เดี๋ยวยังไงต้องเอาไปทดสอบอีกทีครับ เป็นพวกงานเกมนะครับ พวกตลับเกมเก่า ฮาร์ดดิสก์พกพานะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นขาตั้งกล้อง สภาพดีเลยครับตัวนี้ งานดีครับ วัสดุที่เอามาทำค่อนข้างดีเลย ตัวนี้เป็นเครื่องสแกนเนอร์นะครับ แบบพกพานะครับ เดี๋ยวต้องไปลองอีกที ก็เป็นส่วนของกล้อง IP อันนี้ตัวแปลงไฟ จากไฟ 220 เหลือเป็นไฟ 110 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปล่อย Wi-Fi นะครับ มิเตอร์ ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็ เครื่องเล่น iPod นะ ตัวนี้ จอแตกมานะครับ ต้องเปลี่ยน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องปริ้นนะ ตัวนี้ เครื่องปริ้นแบบพกพา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นเกมนะครับ ก็จะมีนาฬิกาเป็นไฟ LED อันนี้ก็จะเป็น ไมค์ติด พวก อะไรนะ ไมค์ติดโทรศัพท์นะครับ นี่ครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ เดี๋ยวยังไง สินค้าทุกตัวนะฮะ ผมก็จะทำการทดสอบเบื้องต้นให้นะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง แล้วยังไงก็จะถ่ายรูป ลงใน Facebook นะครับ เพื่อทำการขายทีหนึ่ง Facebook ในการติดตามนะครับ ชื่อ Facebook ผมนะ ชื่อว่า RKD มีของนะครับ พิมพ์ชื่อภาษาไทยได้เลย RKD มีของนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้อีกที ส่วนการแนะนำ คลิปสินค้านะครับ คลิปนี้ก็จะถูกลงในช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่อง YouTube ว่า ลุงอ้วนชวนลองนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ ฝากเข้าไป ติดตามด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง YouTube นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพราะว่าสินค้าที่จะทำการนำไปลงขายในช่อง Facebook นะครับ ผมจะมา ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนเลยว่ามีสินค้าอะไรบ้าง นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้ามีสินค้าตัวไหนเข้ามา ประมาณทุกวันจันทร์นะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ประมาณวันจันทร์นะผมจะ ทำคลิปแล้วอัพลงช่อง YouTube ให้ดูกันก่อนนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับพี่ๆที่กลัวพลาดนะครับ การลงคลิปแนะนำสินค้านะฮะ ก็ง่ายๆเลย เข้าไปที่ YouTube ครับ แล้วก็กด ค้นหาครับ พิมพ์คำว่าลุงอ้วนชวนลอง นะครับ อันนี้ช่องผมก็จะ เด้งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็พี่ๆก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็กดติดตามนะครับ ตรงนี้ แล้วก็กด กระดิ่งนะครับ เพื่อเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปแนะนำสินค้า พี่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อน แล้วก็เข้าไปติดตาม รับชมรายละเอียด อีกครั้งหนึ่งได้ใน ช่องทาง Facebook นะครับ ยังไงแล้วก็ พี่ๆท่านไหนที่เข้ามากดติดตามไว้แล้วนะครับ ยังไงก็ทักทายเข้ามาได้นะฮะในช่องของลุงอ้วนชวนลองครับ ขอบคุณครับ